ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง วิทยาลัยเทคนิคลำปาง โดยการนำของท่านผู้อำนวยการและคณะผู้บริหาร ได้เล็งเห็นความสำคัญของศีลธรรม ผ่านกระบวนการเข้าอบรมค่ายศีลธรรมคู่กับวิชาการ จึงได้จัดโครงการอบรมแกนนำศีลธรรมให้แก่คณะคุณครูและนักศึกษาใหม่ วิทยาลัยเทคนิคลำปางจำนวนทั้งสิ้นกว่า 900 คน โดยภายในการอบรมนะครับเริ่มต้นด้วยคณะคุณครูและนักศึกษาแกนนำซึ่งเป็นรุ่นพี่ในแต่ละแผนก เป็นที่ปรึกษาและพี่เลี้ยงให้แก่น้องๆนักศึกษาใหม่ ที่เข้าอบรมอีก 4 รุ่นนะครับรุ่นละประมาณ 220 คน ทั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง ให้ใช้เป็นสถานที่ในการอบรม พร้อมทั้งได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ครับมาบรรยายให้ความรู้ในเรื่องหลักความดีสากลพื้นฐาน 5 ประการ คือความสะอาด ความเป็นระเบียบ ความสุภาพอ่อนโยน ตรงต่อเวลา และการมีสมาธิจิตตั้งมั่น อีกทั้งยังได้เทศสอนธรรมะอันทรงคุณค่านะครับเพื่อให้นักศึกษาได้นำความรู้นำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตให้เกิดประโยชน์ จากนั้นนะครับทุกคนก็ได้มีโอกาสร่วมกันตักบาตรในคณะสงฆ์นะครับ เพื่อเป็นการสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธด้วยนั่นเองครับ